มีอะไรจะให้ดูนะคะ ดูตัวหอยเจดีค่ะ ขยายพันธุ์เร็วมากๆเลย เมื่อไม่กี่วันเห็นไม่กี่ตัวนะคะ แต่วันนี้มีเป็น 300 กว่าตัว คือเยอะมากๆนี่ เห็นไหมคะ ขุดหลุมหลบภัยด้วย แหมทำบ้าน อยู่แบบ เป็นสัดเป็นส่วนเลยเนาะ ดูต้นไม้ของแม่เจี๊ยบ ดูต้นมะเขือของแม่เจี๊ยบเริ่มซีดเริ่มโทรมนะคะ เริ่ม มีอาการเหลือง จากที่เขียวสวย ให้ดูนะ เยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูผักปังที่เราปลูกเอาไว้ในกระถางนะคะ ผักปังต้นนี้นะคะ เป็นผักปังที่เราใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการปักชำจากส่วนลำต้นนะคะ เราปลูกในกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ กระถางก็ไม่ใหญ่แต่ว่าประหยัดพื้นที่ ดินที่ใช้นะคะ ก็เป็นดินเก่าจากปีที่แล้วผสมกับดินใหม่ แล้วก็เปลือกไข่เศษอาหารเอามาคลุมด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ ดินค่อนข้างที่จะเป็นดินทรายเยอะมากๆเลย ตะไคร้กำลังแตกไปนะคะ ตะไคร้2ต้นนี้นะคะ ก็เป็นตะไคร้ที่เราทำการปักชำเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ก็คือเราเอาปักชำในกระถางนี้เนาะ เราทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แต่ว่ากระถางนี้มันเป็นกระถางของกระชายนะคะ เราก็เลยย้ายตะไคร้นะคะ ไปใส่ในกระถางนี้ ปัญหาที่เราต้องเจออีกหนึ่งปัญหานะคะ ก็คือปัญหาจากเพลี้ยนะคะ แล้วก็มดดำ อันนี้เป็นเพลี้ยแป้งนะคะ ที่เกาะอยู่ตามลำต้นของมะเขือยาวนะคะ เป็นมะเขือยาวพันธุ์สีขาวนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็จะเจอปัญหานี้เยอะมากเลย การปลูกผักปังในกระถางนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ เรายังสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก แล้วก็สามารถดูแลได้ง่ายๆนะคะ สำหรับแม่เจี๊ยบนะคะ บริเวณบ้านจะมีพื้นที่ที่น้อยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปลูกผักปังในกระถาง แล้วก็จำกัดพื้นที่ให้กับต้นผักปังด้วยนะคะ เพราะว่าผักปังเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่เลื้อยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถที่จะจัดสรรปันส่วนได้นะคะ โดยการทำค้างไม้เลื้อยให้เขาแบบนี้นะคะ ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก แล้วก็เราก็จะมีพื้นที่ไว้ใช้สอยเยอะค่ะ ผักปังเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ สามารถปลูกได้ตลอดฤดูกาลเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะไปโตช่วงไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย อย่างของแม่เจี๊ยบนะคะ ก็ปลูกตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวก็คือช่วงเดือนธันวาคม แต่ว่าเขามาโตตอนช่วงหน้าร้อนนะคะ คือเมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะคะ เขาก็เพิ่งมีการเจริญเติบโตที่ดี เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่มีลมแรงมากๆ แล้วก็จะไม่ค่อยมีแสงแดด แต่ว่าพอเข้าหน้าร้อนปุ๊บนะคะ เขาได้รับแสงที่เพียงพอ แล้วก็ไม่มีลม เขาก็การเจริญเติบโตของเขาก็ถือว่าดีมากๆนะคะ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้ค่ะ ผักปังต้นนี้นะคะ เราก็ปลูกจากการปักชำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราปักชำพร้อมๆกันกับต้นที่อยู่ในกระถาง แต่ว่าความแตกต่างมันก็แตกต่างมากๆนะคะ สังเกตดูนะคะ ลำต้นของเขาก็จะมีความอวบกว่า ใบก็จะหนา แล้วก็จะใหญ่กว่าด้วยนะคะ สาเหตุนะคะก็เป็นเพราะว่ากระถางนี้เขาจะมีหน้าที่กว้างกว่านะคะ มีดินเยอะกว่า แล้วก็ทรงลึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รากฝอยของผักปังเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถไปได้ไกลหาอาหารได้เยอะ มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะคะ แต่ว่าการแตกแขนงนะคะ ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ไม่ค่อยจะมีการแตกแขนงตามข้อนะคะ หรือว่าตามตาเนาะ ส่วนมากเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ เลื้อยไปแบบไกลมากๆ แต่ว่าไม่ค่อยแตกแขนง ส่วนฝั่งโน้นนะคะ เขาถึงต้นเขาจะลีบกว่านะคะ แต่ว่าเขามีการแตกแขนงได้ดีกว่า ปัญหาของต้นโน้นนะคะ ก็อยู่ที่กระถาง เป็นกระถางเล็กมากๆนะคะ แล้วก็รากฝอยเขาไม่สามารถไปได้ไกล เขาก็จะขดอยู่ ตามกระถางเล็กๆเนี่ยนะคะ ในบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็ดินน้อยมากๆ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนของบาห์เรน จะมีความร้อนมากๆนะคะ คือจะร้อนมากๆจาก ตอนกลางวันนะคะ จากแสงแดดตอนกลางวัน พื้นปูนซีเมนต์นะคะ ที่เราวางกระถางเอาไว้เนี่ย มันจะกระทบ กับรากของ ผักปังนะคะ ก็คือความร้อนมันขึ้นมา มันกระทบกับรากของผักปัง มันเลยทำให้ผักปังเนี่ยนะคะ การเจริญเติบโตก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า เขาก็อยู่ได้นะคะ เขาก็ไม่ตาย แค่เราเพิ่มดินในกระถางขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็รดน้ำให้ได้วันละ2รอบ อย่างตอนเช้ารอบนึง ตอนเย็นรอบนึง มันก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของ ความร้อนที่ไปกระทบรากของเขา อย่างน้อยๆก็สามารถที่จะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ค่ะมาดูฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้ก็ เป็นผักปังที่ปลูก อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ ประมาณ3ปีได้มั้ง ประมาณ3ปีนะคะ ปลูกใน ถังตัวนี้นะคะ เป็นถังสีขาว ถ่ายให้ดูทุกปีเนาะ นี่ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เริ่มต้นปลูกผักปังนะคะ ก็ปลูกใส่ใน2กระถางนี้นะคะ ซึ่งเป็นดินที่ ไม่มีธาตุอาหารนะคะ บอกตรงก็คือเป็นดินที่ขุดมาจาก ใต้ต้นอินทผลัมเนาะ เป็นดินทรายล้วนๆนะคะ ปลูกปีแรกก็เหลืองไม่สวยนะคะ เหลืองแบบนี้เลยนะ นี่ เหี่ยวเหลือง พอได้เศษอาหารมาหมักมาปรุงดินนะคะ ก็คือ หมักมาเรื่อยๆนะคะ เอาใส่ด้านบนเนี่ย ใส่ด้านบนกระถาง ใส่ด้านบนเลยนะ ไม่ได้หมักนะคะ ใส่ด้านบน ใส่มาเรื่อยๆ พอเศษอาหารเขาแห้งเขาก็จะยุบลงไปเห็นไหมคะ จากดินที่อยู่ประมาณนี้ ปกติมันจะมีดินประมาณนี้ พอเราใส่ เศษอาหารขึ้นมามันก็จะเริ่มเต็มใช่ไหมคะ เต็มแล้วทีนี้พอเศษอาหารมันยุบมันก็จะกลายเป็นดิน มันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วก็เราก็ได้ซื้อดินมาจากร้านด้วยแหละ เอาดินมาเพิ่มนิดนึง กระถางนี้ดินยุบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่เศษอาหาร ปีนี้ไม่ได้ใส่แต่กระถางนี้ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเข้ายากเนาะ แต่ก่อนมันจะมี ต้นบวบนะคะ มันจะมี ยอดบวบเต็มเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น ผักปังในกระถางนี้เนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ดินเลยน้อย แต่ว่าดินที่ใช้ปลูกเนี่ย3ปีนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นที่เหี่ยวๆแบบนี้ ไม่ได้เป็นเพราะว่า ขาดสารอาหารหรืออะไรนะคะ อันนี้คือแดดนะคะ คือถ้าหน้าร้อนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่เด็ดไปกินเนี่ย จะชอบมีปัญหาแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ มันจะเลื้อยไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีแขนงแตกออกมา ตอนนี้ถ้าเขาเลื้อยแบบนี้นะคะ แขนงมันก็จะแตกอยู่ตรงช่วงข้อเนาะ นี่ อย่างนี้นะคะ แขนงจะแตกอยู่ประมาณนี้นี่ อันนี้ก็คือสามารถนำไปปักชำได้นะ คือตัดเอาข้อนะคะ เป็นข้อเป็นข้อแล้วก็นำไปปักชำ ยังไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาที่จะมา ตัดผักปังไปทำเมนูอร่อยๆ <coughs> กินนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำการปักชำเนาะ ตอนนี้ยังคิดอยู่เลยนะว่าจะลงผักอะไรดี เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ เข้าหน้าร้อนแล้ว แล้วก็ ถ้าเกิดลงผักนะ มันก็จะมีปัญหา มันก็เสียเมล็ดทิ้งนะคะ ส่วนมากตอนนี้นะคะ ก็เพาะเมล็ด กะเพราแดง แล้วก็เป็นพวกมะเขือเปราะ มะเขือลาย มะเขือต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นพวก หลายๆอย่างนะคะ ที่เพาะ ก็เพาะเพราะว่าจะแจกเพื่อนๆนะคะ แจกจ่ายแบ่งปันกันเนาะ ไม่ขายนะคะ ก็คือเพาะเพื่อที่จะแบ่งปันกัน สำหรับคนไทยในบาห์เรน แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้นะคะ ที่เรารู้จักอยู่แถวฮามัดทาวน์ เราก็แบ่งปันกันไปเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งโน้นนะคะ ช่วงนี้ร้อนแล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้รื้อออกหมดนะคะ เพราะว่ามันมีหอยเจดีเนาะ แล้วก็มาขุดเอาหอยเจดีไปทิ้งนะคะ แต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะหา นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหาวิธี มากำจัดนะคะ เพราะว่ามันยังมี เดี๋ยวจะไปทำน้ำกระเทียมมาลด นี่นะคะ กำลังแตกข้อ แล้วก็กำลังแตก รากนะคะ กำลังมีรากติดมาด้วยเนี่ย กระถางนี้ถ้าไม่ทำลายนะคะ หอยเจดีจะพึบเลยนะ เยอะมาก เดี๋ยวเขาจะแพร่ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังมีแค่ในกระถางนี้ยังไม่ได้แบบว่า ขยายพันธุ์ไปกระถางอื่นเนาะ ยังไม่ได้ขยายไปกระถางอื่นนะคะ นี่ค่ะ แตกตามข้อนะคะ ก็จะได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนาะ ก็จะได้ ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ นี่อันนี้เป็นหอยเจดีกินนะคะเนี่ย รอยเขากินเห็นไหมคะ นี่ อันนี้เริ่มกินแล้วนะ เสียดายมากๆ กระถางนี้ถอนผักคะน้าทิ้งหมดแล้วนะคะ นี่ไม่มีแล้วนะผักคะน้า เพราะว่าแมวมันมาขุดนะคะ แมวมาขุดแล้วก็ ผักเราตายหมดเลยนะ เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ย เจอแมวเนาะมาขุด เสียดายมากๆเลย แล้วก็แม่เจี๊ยบนะคะ ก็เอาต้นกะเพรามาลง ถ้าไม่เอากะเพรามาลงนะคะ หอยเจดีกินเกลี้ยง เพราะว่าหอยเจดีเขาจะเข้าไปทำบ้านอยู่ในกระถาง นี่ค่ะ เขาจะขุดดินนะคะ ออกไข่เต็มเลยในดิน เห็นไหมคะ อันนี้กะเพราวันนี้อร่อยมากเลยนะคะ หอมฉุน มีอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะ เมล็ดพันธุ์มีเยอะอยู่นะคะ เมล็ดพันธุ์เยอะมากๆเลย แต่ว่าไม่จะปลูกแค่นี้นะคะ เพราะว่า แม่เจี๊ยบปลูกเป็นกะเพราแดงนะคะ ก็เลยไม่ได้ เพาะเมล็ดเพิ่ม ส่วนมากตอนนี้นะคะ จะเพาะเป็นกะเพราแดง แจกจ่ายให้เพื่อนๆคนไทยในบาห์เรนนะคะ แล้วก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนต่างชาตินะคะ ที่เขาขอมาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ